สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีตอนดึกอีกรอบเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้พอกัน กับฮานอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชม มีเวลาลงคลิปยามกลางคืนละกะยามมื้อเช้าคลิปเดียวเด้อท่านผู้ชม เข้าโหมดเฮ็ดงานละท่านผู้ชม สู่งานต่อ เนาะค่ะเนาะ งานประจำ งานกะเล็งงานกะหลายเด้อท่านผู้ชม เนาะสำหรับฮานอยมัดรวมมือบ้านนี้ท่านผู้ชม มาอยู่เด้อค่ะเด้อเด่นหนึ่งและสอง กอดข้อกันมาท่านผู้ชมเมื่อวานนี้บ่คิดว่าเลขสิกอดข้อกันมาเนาะค่ะเนาะเด่นหนึ่งและสองวิ่งสองรุดสองท่านผู้ชม สองมาตามนัด กอดข้อกันมาคู่เดียว รอบเดียว มารอบเดียวฮานอยรอบพิเศษท่านผู้ชม เด่นเน้นเจาะกับบ่เข้า หกคู่เด่นเน้นเจาะบ่ยอมมาเลยท่านผู้ชมเข้าไปที่หนึ่งสอง โชคมานกันบ่ท่านผู้ชมสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ได้กันบ่น้อคุณพ่อคุณแม่ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่แคปหน้าจอบอท่าน หยุดคลิปวิดีโอบอเป็น เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มฟรีนะคะแอดมินน้อยมีกลุ่มฟรีให้เข้าอยู่นะคะเข้ากลุ่มทักไลน์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อกลุ่มฟรี เอานี่ท่านผู้ชมสำหรับชุดสามตัวนี่บ่เข้าหลายมือแล้วเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว ท่านใดที่ล่อจอบ เอาชุดสามตัวกะ บ่ท่านไหนมาเนาะค่ะเนาะชุดสามตัว เมื่อวานนี้ท่านใดถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ตามต่อไปต่อท่านผู้ชมสำหรับฮานอยมัดรวมนะคะเนาะแนวทางเลขเด่นฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้า เลขเด่นวนอยู่แต่ศูนย์แต่หนึ่งแต่หนึ่งแต่สองอยู่เนาะท่านผู้ชม สองสามมือแล้วเด่นศูนย์และหนึ่ง สิบห้าคู่วินนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า ลงละท่านผู้ชม ห้าหก ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เขียนอยู่เสมอกันลงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นำ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดที่แชร์อะไรขอคนละหนึ่งไลค์เด้อท่านผู้ชม เด่นศูนย์และหนึ่ง แอดมินเจาะให้ที่ วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่ง แปด หนึ่งเก้า ห้าแปดและห้าเก้าเด้อท่านผู้ชม ชุดวัดใจนะคะเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชม เลขเด่นที่จะ สามารถรูดได้ ก็จะมีหนึ่งกับห้าเด้อท่านผู้ชมที่เด่น เด่น วันพฤหัสนะคะเนาะ แต่ว่าสองโตเนี่ยท่านผู้ชม เด่นศูนย์กับหนึ่งเนี่ย หลุดยากมากเด้อท่านผู้ชมเด่นสุดๆก็คือหนึ่ง ตามสูตรกะเฮ็ดได้แบบนี้ล่ะท่านผู้ชมเด่นสุดๆก็คือหนึ่งศูนย์ก็เอาไปเป็นตัวรองนะคะเนาะศูนย์ก็เป็นตัวรอง ส่วนห้านี้ก็เด่น เด่นเป็นเลขติดก็สามารถรูดได้เด้อท่านผู้ชม เอา วัดใจสองคู่นะคะเนาะชุดวัดใจเฮานี่เจาะให้สองสามมือแล้วได้ท่านผู้ชมบ่ทันยอมมานะคะเนาะ วัดใจสองคู่นะคะ ดอกจันไฮเดอร์ท่านผู้ชมวัดใจสองคู่ หนึ่งห้า หนึ่งหก วัดใจสองคู่ท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ต่อมาสามตัวยี่สิบคู่นะคะ เลขในตารางมา สามตัวยี่สิบคู่ถ้ามาครบสามตัว ยี่สิบคู่ยังไงก็มีให้เห็นแน่นอนเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่หากเลขในตารางมาครบท่านผู้ชม ครบสามตัว มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่แคปหน้าจอบ่ทัน จดบ่ทันนะคะเนาะ เข้ากลุ่มปีนะคะทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อ สั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ข้าวเชื้องุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะช่วย บำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ยาสีฟันหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆด้วยค่ะเด้อ มาสั่งยาสีฟันนำแอดมินไปใส่ท่านผู้ชมยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสั่งสองชิ้นขึ้นไปส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยด้วยค่ะเด้ออ่ะคุณพ่อคุณแม่หากท่านใดที่ สนใจจะสั่งสินค้าศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ อ่ะสุดท้ายแอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ